กาศแบบคนยังไม่เยอะนะฮะเกษตรแฟร์ทุกคน นี่ชาวต่างชาติเกาหลีก็สนใจขนมลาปะตาเดี๋ยวเราจะเดินจากตรงนี้ไปร้านโดส Coffee and Space อ่ะ ไปไปกินชาเย็นๆแล้วก็เข้าที่พัก บ้านคุณหมอนะฮะ บ้านคุณหมอโฮสเทลฮะไปทำหลักสูตรทุกคนจ้ะ ทำหลักสูตรชิลๆแล้วก็ทำคลิปไป อะไรไปทุกคนจ้ะนี่ฮะมาดูวิธีทำอีกคลิปหนึ่งเนาะ
มัดได้หน่อย โน่ไม่ต้องมัด เดี๋ยวทานหมดเลยเดี๋ยวทานหมดเลย
นี่จ้าทุกคนมีทั้งแบบกรอบแบบหวานนี่ชาวต่างชาติเขาก็ แบบทึ่ง Amazing กับนี่ฮะ
เขาเขาบอกตรงนั้นคุณหมด
คือ เกาหลีค่ะทุกคนจ้ะน่ารักมากนะฮะ เกาหลีมาเที่ยวงานเกษตรแฟร์ทุกคน นี่ค่ะแคบหมูแม่สมจิต แคบหมูติดมันไร้มันแคบหมูกระจกน้ำพริกหนุ่มโอ้ยตายแล้ว มีทั้งแบบคาวทั้งหวานเลยนะเก่งมากเลยอ่ะแม่สมจิตสุดยอดเลยทุกคนมาทีเดียวครบเลยค่ะ แคบหมูกระจกถุงเล็กถุงใหญ่นี่ติดมันก็มีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกเผา สุดยอดเลยทุกคน นี่กับแม่สมจิตนะฮะแต่ว่านี่เป็นขนมลานครศรีแต่แคบหมูจากลำปางครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปทำหลักสูตรทุกคนจ๋า ทำหลักสูตรที่โฮสเทลโฮสเทลนะฮะ นี่ฮะน่ารักมากค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นกรอบ มีทั้งลากรอบลานิ่มลาหวานนะฮะทุกคนอันนี้ อันนี้จะเป็นแบบน้ำตาลโตนดอันนี้จะเป็นแบบ ม้วน อันนี้เป็นรสอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย
อ่าอันนั้นจะเป็นกรอบเหมือนกันครับแต่ว่าจะเป็นม้วนแน่นหรือว่าทางใต้เขาจะเรียกว่าลางู
ม้วนแน่น ลางู
ครับ
ถ้าเป็นสีส้มนั้นออกส้มๆนะ
สีส้มนั้นคือลาหวานครับลาหวานหรือว่าลาน้ำผึ้ง
ลาน้ำผึ้งโอเค นี่ค่ะ ผมเพิ่งไปนครมาเหมือนกัน
อ่าพระธาตุเหรอ
พระธาตุแต่ไปงวดนี้ไม่ได้ลงพระธาตุ
อ๋อวัดตะไคร่
ไปอยู่ในเมืองไป เดี๋ยวก่อนนะ อยู่แต่ในเมืองอ่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ไปวัดซอยขุนบ้านขุนพันธ์ มีข้าวมันแกงมีข้าวมันแกงอยู่ร้านหนึ่ง
อ๋อ ครับ จะมีจะมีซอยอะไรเขาว่าไอ้ที่
อ่าที่เขาเก็บกระดูกอัฐิของขุนพันธ์ไว้อะค่ะ
ที่กำแพง ก็อยู่ใกล้ๆกันแหละกับพระธาตุนะครับ
อ๋อ โอเค
ซอยบ้านขุนพันธ์ก็อยู่หลังวัดพระธาตุแล้วมั้ง
ใช่ใช่ นี่ค่ะทุกคน ไม่ร้อนเหรอพี่
ร้อน
พอมีพัดลมอ่ะ
อ่า
ชินแล้วไหม
จริงครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ต้องปิดต้องติดแอร์แล้วมั้ง <laughs> ต้องติดแอร์แล้วล่ะคนทำเนี่ย
นี่ยังดีนะ ถ้าเป็นหน้าร้อนๆอ่ะแบบเมษาผมจะขายอยู่อาชลบุรี
อ๋อ อ๋อ
เหงื่อนี่ทั้งตัวเลย
ปกตินี่ปักหลักอยู่ที่หรือว่าไปแฟร์ทั่วประเทศตลอดเลยไม่มีเวลาไป
ผมก
ปักหลักที่นคร
็ ตอนนี้ผมว่าคือว่าจะวิ่งงานตามแถวภาคกลางเนี้ยขายของแบบมีงานแฟร์อะไรตรงไหนก็ก็เลยมามาอยู่ที่บางใหญ่
อ๋อ
แต่ของบางอย่างนี่คือส่งมาจากบ้านส่งมาจากนครเลยครับ
ครับ ครับครับครับ แล้วเวลาพักก็คือมาเปิดโรงแรมแถวนี้เอาจะไปจังหวัดไหนก็
ตอนนี้มาซื้อบ้านอยู่นี่แหละ
อ๋อต้องกลับเหรอแล้วเวลากลางคืนเราก็ต้องกลับบ้านแถวนี้ด้วยเหรอทุกคืนต้องกลับเหรอฮะอ๋อก็ดีนะ
เนี่ยเนี่ยครับที่บางใหญ่อ่ะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ยี่สิบโล
อ๋อ นี่ค่ะทุกคน ขนมลา ขึ้นชื่อลือชา คำขวัญนครว่าไงนะจำได้ยัง
น้องเขาฝันนะครับ
คำขวัญนครศรีธรรมราช คำขวัญคำขวัญท่องเที่ยว
เมืองประวัติศาสตร์
เมืองอะไรนะพระธาตุอะไรนะ
ธาตุทองคำ ธาตุ
พระธาตุทองคำ ดื่มด่ำธรรมชาติ และธาตุอุดม
เครื่องถมกษัตริย์
เครื่องถมถามกษัตริย์
วัด
มาวะมาศีล ครบสิ้น
กุ้งปู
กุ้งปูและปลาไปไหนอะ
ตาไปตายอยู่บ้าน
ปลาไปไหน แล้วก็นี่ไงขนมลาในตำนานแม่สมจิตนะฮะแล้วก็มี น้ำพงน้ำพริกด้วย
มีมาพันกว่าปีนะครับ
อ่านะฮะ
ประวัติศาสตร์
นะเป็นเมืองประวัติศาสตร์ทุกคน นครศรีธรรมราชเมืองที่เราภูมิใจนะฮะ
ทำครั้งแรกถวายพระเจ้าศรีธรรมโศก
ตำนานเลย อ่า
ใช่ไหม
สมัยนั้นนะ
ใช่ครับ
พระเจ้าชื่ออะไรนะที่เป็นเจ้าเมืองพระเจ้า
เจ้าเมืองพระเจ้าศรีธรรมโศก
เจ้าเมือง ที่มี
ราช
อ่าอ่าอ่าที่มีสวนสาธารณะอยู่ชื่อเนี้ยนะฮะเป็นชื่อนะฮะทุกคนไปเที่ยวนคร
อ่า นั่นแหละครับ เขาทำถวายไง น่าจะพันกว่าปีอ่ะ
ครับอ่า นี่ฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปนะเราไปร้านโดสต่อแล้วก็เข้า บ้านคุณเอ่อนะเอ่อบ้านคุณหมอโฮสเทลทำหลักสูตรแล้วก็ลบ memory แล้วก็เคลียร์เครื่องจะได้ถ่ายอะไรต่อ กับบรรยากาศของนี่มาทุกปีเลยนะทุกคนใครว่าง เดี๋ยวจะคนจะแน่นฮะจะเห็นอย่างนี้อย่าอย่าอย่าด้อยค่านะว่าทำไมคนน้อยทุกคนคนจะไปทำมาหากินกันฮะก็ไม่ได้ว่างมาตลอดนะต้องมาตอนเย็นๆนะฮะ จะเบียดแน่นกันระวังกระเป๋าด้วยนะจ๊ะเวลามางานเกษตรนะฮะ ไป กลับกัน นะฮะเดี๋ยวเราไปละ เดินไปนิดเดียว